ฉันจะนับหนึ่งถึงสาม และถ้าคุณไม่ปรากฏตัวขึ้น ฉันจะกินเค้กดอกพีชแสนอร่อยที่มีชิ้นเดียวในโลก นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่นะ เมื่อไหร่จะเลิกคิดถึงเขาสักที เชียนตัว อะ ฉันกลับมาแล้วล่ะ อืม เสี่ยวเฮย เอ๊ะ อู้ ฉันตั้งใจเก็บมันไว้ให้นายกินคนเดียวอยู่แล้วล่ะ อู้ อู้ อืม ฉันก็แค่คิดว่านายต้องกินช้าๆน่ะ กินช้าๆหน่อยได้ไหม ปิงอี้ คุณจับฉันไว้ที่นี่ และไม่ยอมให้ฉันออกไปข้างนอก นี่ก็เหมือนการจำคุก คุณไม่กลัวว่าการลงโทษฉัน ถ้าคุณพ่อของคุณรู้เรื่องนี้เข้า <laughs> ตัวตนของเธอน่าสงสัย แต่ต้องได้รับการปกป้องอย่างใกล้ชิด หากขยับอีกครั้ง ฉันจะชักดาบออกมา โอเค โอเค ฉันอยู่ที่นี่แล้วยังไงล่ะ ปิงอี้มีทักษะศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม และโหดเหี้ยมเป็นอย่างยิ่ง เขาคู่ควรกับการเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดในวังใต้ดิน เอ้ย ทำไมฉันจู่ๆถึงได้รู้สึกเวียนหัวขึ้นมา เอ๊ะ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่านักฆ่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ดี ฮึ ฮึ อะ ฮึ อะ เจ้ายังเด็กเกินไปนะ ที่จะใช้วิธีนี้กับฉัน เออ นั่นถือว่าเป็นการประมาทจากผู้อื่นที่อ่อนแอ จนเกินไป เออขอให้นอนหลับฝันดีนะ <laughs> เจ้าโง่ปิงอี้ นี่นายจำฉันไม่ได้จริงๆนะเหรอ แต่จะดีกว่านี้ ถ้ารู้จักก็จะยิ่งน่าอายมากขึ้นเท่านั้น ดีแล้วล่ะ ที่นายจำฉันไม่ได้นะ่ะ โอ้คฤหาสน์หลังนี้ยิ่งใหญ่และสะดวกสบาย นี่คือทิวทัศน์เหนือพระราชวังใต้ดิน แน่นอนว่าเมื่อมีแสงแดดในตอนเช้า จะต้องสวยมากๆแน่ๆ ว่าแต่ปิงอี้และคนที่น่ารังเกียจของเขากำลังทำภารกิจอะไรอยู่กันแน่นะ อย่างไรก็ตาม การรักษาความปลอดภัยที่นี่ ช่างอ่อนแอนัก และก็ไม่มีเทคนิคกลไก ใดๆเลย แน่นอนว่าโลกนี้กว้างใหญ่จนไร้เสียงใดๆ เอ๊ะ นั่นคืออะไรนะ น-น- นั่นมันอะไรกัน พยากรณ์ตลาดหุ้นเซียนเจีย อ้า เสี่ยวเฮย เปลี่ยนเป็นอันถัดไปเถอะ ตกลง ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ วะ วะ ว้าว ช่างเป็นเทคนิคกลไกที่แปลกตาอะไรเช่นนี้นะ มันสามารถเปลี่ยนภาพวาดขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ ให้ใหญ่เท่าขนาดกำแพงได้จริงๆนะเหรอ นี่เธอ อือหือ เข้าใจแล้วล่ะ เข้าใจแล้ว มันเป็นแสงที่ส่องผ่านภาพวาดโปร่งใส และถูกขยายบนผนังด้วยกระจก กระจกที่ยกขึ้นได้น่ะ ใครเป็นคนทำสิ่งนี้ ฝีมือขั้นเทพจริงๆ เอ๊ะ ฉันเองล่ะ อาจารย์คะ ช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหม เอ๊ะ อะไรกัน เสี่ยวเฮย น้องสาวคนนี้คือใครกันเหรอ เธอมาจากชนบท เธอเป็นลูกของญาติห่างๆของฉันเอง เธอสนใจที่จะทำงานฝีมือมากๆ ให้ตายเถอะ ผู้หญิงคนนี้หนีไปได้ยังไง ปิงอี้ช่างไม่น่าเชื่อถือเอาซะเลย เธอรู้ไหมว่าเครื่องนี้มันทำงานยังไง ฉันเข้าใจได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ที่เหลือก็คงต้องขอคำแนะนำจากอาจารย์หน่อยนะคะ น้องเล็กคนนี้ เครื่องนี้เรียกว่าเครื่องฉายสไลด์ เจ้าชอบทำเครื่องจักรประเภทนี้หรือไม่ สิ่งที่ข้าได้เรียนรู้ตลอดชีวิต และการแสวงหาสูงสุดของข้า คือการเลียนแบบการใช้พลังของมนุษย์ เพื่อควบคุมทุกสิ่ง และใช้เครื่องจักรเพื่อช่วยเหลือการดำรงชีวิตของผู้คน อื้อหือ บอกเลยว่าเสี่ยวเฮย น้องสาวคนนี้เก่งมากๆ ภาพวาดเครื่องจักรอยู่ที่นี่ทั้งหมด เจ้าสามารถอ่านและถามข้า ถ้าหากไม่เข้าใจในสิ่งใด แม้ว่าฉันอาจจะไม่เข้าใจพวกมันก็ตาม ฉันไม่ได้เรียนฟิสิกส์เก่งนะ แต่ฉันก็แค่อยากที่จะทำให้มันสนุกเท่านั้นเอง ฉันใช้เครื่องฉายสไลด์ในโลกนี้ มีกิจกรรมบันเทิงน้อยเกินไป ฉันจึงรู้สึกเบื่อมากๆ อ๋อ อย่างนั้นก็ดีเลย ขอบคุณนะคะอาจารย์ อืม ไข่มุกที่เรืองแสงแล้วใช้กระจกช่วยโฟกัสแสง โอ้ นั่นสินะ นั่นสินะ เข้าใจแล้วล่ะ แต่ว่า คนที่ฉลาดเช่นนี้หาได้ยากยิ่งนักในสมัยนี้ เธอจะต้องเป็นคนที่เก่งมากๆเลย พรสวรรค์แบบนี้ต้องได้รับการฝึกฝนอย่างดี นี่คือการจ่ายเพื่อความฝันและการลงทุนในความสามารถพิเศษ ระบบ คุณคงจะไม่คัดค้านแผนการลงทุนของฉันหรอกนะ ผ่าน <laughs> ใช่แล้ว ตอนนี้คุณสามารถใช้เงินได้อีกครั้งไปสร้างห้องทดลองกันเถอะ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้หญิงคนนี้จะมีบุคลิกเช่นนี้ ตอนนั้นเธออยู่ในพระราชวังใต้ดิน และพวกเขาก็หลอกให้เธอปฏิเสธที่จะพบกับจักรพรรดิ แต่ตัวตนที่แท้จริงของเธอยังคงเป็นปริศนามาโดยตลอด เธอไม่สามารถถามจักรพรรดิโดยตรงได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ตราบใดที่เธออยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน ฉันก็ไม่กลัวหรอกนะว่าเธอจะมีอุบายใดๆ ในช่วงเวลาที่วิกฤต เธอคือตัวหมากรุกที่ดีที่สุดของฉันที่จะจัดการกับจักรพรรดิ หากต้องการต่อคิว รีบต่อคิวด่วนๆ หุ้นในราคาธรรมดาธรรมดากำลังลดราคาทีละตัว ทำไมคนเยอะจังเลยเฮ้ เรากำลังขายตั๋ว สองร้อยใบ รีบก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมง แต่นี่ฉันรอคิวทั้งวันทั้งคืนทำไมยังไม่เริ่มอีกล่ะ นี่คุณคิดว่าคุณเป็นใครกัน มีคนรอคิวตั้งสามวันมาแล้วนะ ฉันกำลังมาแล้ว อุตสาหกรรมหุ้น เซียงเจีย บุตรสาวคนโตของตระกูลซีอานอยู่ที่นี่แล้ว ทุกคน ฉันขอประกาศว่าตลาดซื้อขายหุ้นของเซียงเจีย ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว โอ้ ซื้อหุ้นกันเถอะ อย่างไรก็ตาม ก่อนที่พวกคุณจะซื้อหุ้นก็ยังมีประเด็นสำคัญที่จะต้องแจ้งให้ทราบ หมายเหตุถึงผู้ถือหุ้นเซียงเจีย หนึ่ง การขายหุ้นนี้คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นเซียงเจียทั้งหมด และแต่ละคนจำกัดการซื้อหุ้นได้ สิบ หุ้น สอง ในแต่ละสิ้นปี คาดว่าจะได้รับ สิบ เท่า สาม หุ้นเซียงเจียสามารถซื้อขายได้อย่างอิสระ สี่ เมื่อหุ้นเซียงเจียก่อตั้งขึ้นตราบใดที่คุณถือหุ้นเซียงเจียแสดงว่าคุณเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท ห้า จัดให้มีการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมสามัญจะมีเสียงหนึ่งเสียงต่อหนึ่งหุ้นที่ตนถือ อัตราส่วนการถือหุ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และมีอำนาจยับยั้งในเรื่องสำคัญของบริษัท ด้วยสัดส่วนการถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยพื้นฐาน เขาสามารถควบคุมการตัดสินใจของบริษัทได้ด้วยสัดส่วนการถือหุ้น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงมีอำนาจควบคุมบริษัทได้อย่างสมบูรณ์ หากบริษัทล้มละลาย ผู้ถือหุ้นสามารถเรียกร้องเงินต้นจากตระกูลเสียนตามหุ้นของพวกเขา โอ้ เย่ ผู้หญิงคนนี้มีปัญญาฉลาดยิ่งนัก โดยรวมแล้ว คุณไม่เพียงแต่จะได้รับเงินปันผลและเงินปันผลสิบเท่าของเงินต้นในอนาคตเท่านั้น แต่คุณยังสามารถได้รับผลกำไรจากส่วนต่างของราคาหุ้น โดยการซื้อขายหุ้นล่วงหน้าอย่างอิสระ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ยิ่งคุณถือหุ้นมากเท่าไหร่ สิทธิในการลงคะแนนเสียงของคุณในเรื่องของธุรกิจ ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นตราบใดที่คุณซื้อหุ้นของเซียงเจีย แสดงว่าคุณเป็นเจ้าของเซียงเจีย